สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านคุณหมอค่ะ วันนี้พวกเราจะมาอ่านบัญชีคำพื้นฐานค่ะ ก กไม่โทก กโอโกโกบโกกรอากระตโอโตโตกโตกระโตกรออากระจ อุตุตุยอจุยกระจุยกรออากระดออีดีดีงอดิงดิงไม่เอกดิงกระดิ่งกรออากระดอ อูดูดูมอดุมกระดุมกรออากระดออูดูดูดอโดดกระโดดกรออากระกอาตา ตายอตายตายไม่เอกตายกระตายกรออากระถออีทีทีนอถินกระถินกรออากระทอเอียเทียเทียมอเทียมกระเทียมกรออากระบอเอือเบือเบืองอเบืองเบืองไม้โทเบื้องกอเบื้องกรออากระปอ ปอ ปองอปองปองไม้จัตวาปองกระป๋องกรออากระปอเอาเป่าเป่าไม้จัตวาเป๋ากระเป๋ากรออากระปอรอโอโปรโปรงอโปรงกระโปรงกรออากระลออรอลอกอรอกระรอกกรออัวกลัว กวอากวากวาไม่เอกวากอ กกดอกอดกอกกนกอนกอนไม่เอกก่อนกอากะกออากะหออีทิกะทิกออากะลออาละมออะมะมะงอมังกะละมังกออากะกะดอกัดกออากะกะนอกันกออากะกะบอกับกออากะกออากะกางอกังกออากะกางอกังกอเอเก เกงอเกงกางเกงกออากะกอเอเซกาเซกออากะกายอกายกออากะก วอกาวกาไม้โทกาวกออำกำนอเออเนอเนอดอเนอขอไอไข่ ไข่ไม้เอกไข่ขอไอไข่ไข่ไม้โทไข่คอโอโค โคดอโคดคอโอโค โคนอคนคอโอโค โคนอคนคนไม้โทคนคอโอโค โคบอครบคอรออัวครัว คอรออูครูคอวออำความความไม้เอกความคออคอคอยอคอยคอยอคอย คอ คอคอยอคอยคอยไม้เอกค่อยคออะคะคะไม้เอกค่ะคออะคะนออานา นาไม้โทนาคะนาคออะคะคะดอคัดคออะวครัวครัวไม้เอกครัว คออาคา คาไม้โทคาคออาคา คางอคางคออำคำ ขอบคุณค่ะ